I got nothing to worry about when you're by.
อาหารมื้อเช้าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญ โดยทุกเช้าทุกคนต่างเร่งรีบเพื่อออกไปเรียนไปทำงาน อาจทำให้หลายคนไม่ทานหรือละเลยอาหารเช้า แต่รู้ไหมว่าอาหารเช้าเป็นอาหารมื้อสำคัญกว่ามื้ออื่นๆ เพราะการกินอาหารเช้าจะช่วยเติมท้องที่ว่างตลอดมาทั้งคืน ที่สำคัญเมื่อตื่นนอนในตอนเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำ เมื่อลุกขึ้นเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะรู้สึกหิว อาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดสำหรับการให้พลังงานเพื่อเริ่มต้นกิจกรรมต่างๆ ทำให้มีพลังที่จะทำงานต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะพลังสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ การเรียนรู้ ความกระตือรือร้น การงดรับประทานอาหารมื้อเช้าทำให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เนื่องจากกระเพาะอาหารของคนมีขนาดความจุที่จำกัดสำหรับการกินอาหารแต่ละครั้ง โดยเฉพาะในเด็กวัยเรียน ซึ่งมีขนาดของกระเพาะอาหารเล็กกว่าผู้ใหญ่ ในขณะที่มีความต้องการพลังงานและสารอาหารต่อหน่วยน้ำหนักมากกว่าผู้ใหญ่ เนื่องจากเป็นวัยที่ยังเจริญเติบโต ทุกคนจำเป็นต้องกินอาหารอย่างน้อยสามมื้อตามหลักโภชนาการ สุขศึกษาน่ารู้วันนี้ทุกคนจะได้ทราบว่าอาหารเช้ามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร หนึ่ง อาหารเช้าช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เพราะว่าจากมื้อเย็นมาจนถึงมื้อเช้าวันใหม่ เราอดอาหารมานานเกือบ สิบสอง ชั่วโมง และหากยิ่งเราไม่กินอาหารเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำลง ร่างกายจะรู้สึกหิวตลอดเวลา ทำให้บริโภคอาหารมื้อถัดไปมากขึ้น และต้องการกินอาหารจุบจิบมากขึ้นอีกครับ เป็นสาเหตุให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว โรคอ้วนและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆที่ตามมาจากการวิจัยในสหรัฐอเมริกาตีพิมพ์ในปี สองพันสอง พบว่าร้อยละแปดสิบ อาสาสมัครมากกว่า สามพัน คน ที่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก และสามารถรักษาน้ำหนักไม่ให้เพิ่มขึ้น ล้วนแต่เป็นผู้ที่กินอาหารเช้าเป็นประจำครับ สอง ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดสมองและโรคหัวใจ เพราะในตอนเช้าเลือดของเรามีความเข้มข้นสูง ส่งผลให้เลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมองหรือหัวใจอุดตันได้ แต่ถ้ากินข้าวเช้าเข้าไปจะช่วยทำให้ระดับความเข้มข้นในเลือดจางลงครับสาม ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานได้ คนที่ไม่กินอาหารเช้าจะมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานถึงร้อยละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ สี่ ลดโอกาสการเกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดี การไม่กินอาหารนานกว่า สิบสี่ ชั่วโมง จะทำให้คอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีจับตัวกันนาน หากนานๆไปสิ่งที่จับตัวกันนั้นจะกลายเป็นก้อนนิ่ว หากเรากินข้าวเช้าเข้าไปจะกระตุ้นให้ตับปล่อยน้ำดีออกมาละลายคอเลสเตอรอลที่จับตัวกันอยู่ได้ครับ ห้า อาหารเช้ากระตุ้นพลังสมอง การกินอาหารเช้าเพิ่มประสิทธิภาพการเรียน การทำงาน ให้ระบบความจำ ทักษะการเรียนรู้ และอารมณ์ดีขึ้น แต่หากใครไม่กินอาหารเช้าจะมีสมาธิน้อยลง และสมองทำงานไม่เต็มที่ โดยเฉพาะในเด็กๆครับ การอดอาหารเช้าเป็นประจำอาจทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรง การเจริญเติบโตไม่เป็นไปตามเกณฑ์ และยังส่งผลต่อสติปัญญาทำให้ขาดสมาธิ ส่งผลเสียต่อการเรียนเกิดเป็นปัญหาในระยะยาวอีกด้วย มีผลการวิจัยพบว่าเด็กนักเรียนที่กินอาหารเช้าไปโรงเรียนจะเรียนและทำงานได้ดีกว่าเด็กที่ไม่กินอาหารเช้า ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรฝึกให้ลูกมีวินัยในการรับประทานอาหารเช้าด้วยนะครับ อาหารเช้าสำคัญขนาดนี้อย่าลืมฝึกให้ตัวเองรับประทานอาหารเช้าจนเป็นนิสัยนะครับ
การออกกำลังกายแต่ละรูปแบบใช้พลังงานต่างกัน ดังนั้นการวางแผนโภชนาการอย่างเหมาะสมจะช่วยให้ถึงเป้าหมายการออกกำลังกายได้เร็วขึ้น การออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือคาร์ดิโอ ก่อนออกกำลังกายประเภทแอโรบิกควรกินมื้อหลักก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เลือกอาหารที่มีสารอาหารครบแต่มีไขมันต่ำ มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่น ข้าวกล้อง เผือก มันเทศ ธัญพืช ขนมปังโฮลวีต แต่เดี๋ยวก่อน แล้วคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ว่าคืออะไร คาร์โบไฮเดรตแบ่งเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว พบในอาหารที่แปรรูปจากแป้งขัดขาว เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ง่าย เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดอย่างฉับพลัน ทำให้รู้สึกได้รับพลังงานในทันที ส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน กระบวนการเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลจะช้ากว่าแป้งขัดขาว เมื่อกินเข้าไปจะค่อยๆถูกย่อย เพราะในแป้งไม่ขัดขาวจะมีวิตามิน แร่ธาตุ และเส้นใยอาหารอื่นๆอยู่ด้วย ร่างกายจะค่อยๆดูดซึม ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างต่อเนื่องยาวนาน การเลือกอาหารก่อนออกกำลังกายประเภทแอโรบิก ควรคำนึงถึงการให้พลังงานเร็วหรือช้า และระยะเวลาเตรียมตัวก่อนออกกำลังกายนั่นเอง ระหว่างออกกำลังกาย ควรจิบน้ำเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย โดยเลือกเป็นน้ำเย็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือครึ่งแก้วทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าออกกำลังกายมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ให้ดื่มเครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาล หรือเกลือแร่สำหรับนักกีฬา เพื่อช่วยชดเชยเกลือแร่ที่สูญเสียไปกับเหงื่อ หรืออาจเสริมพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตด้วย Energy Gel หรือ Energy Bar หลังออกกำลังกายภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ควรดื่มน้ำให้ได้ประมาณ สอง แก้วปกติ เพื่อชดเชยการเสียเหงื่อ โดยเลือกเป็นน้ำเย็น เพื่อลดอุณหภูมิร่างกาย ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน อย่างเช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลม เพราะจะทำให้ปัสสาวะจนสูญเสียน้ำมากเกินไปได้ สามารถรับประทานอาหารตามปกติ แต่หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น ควรรับประทานคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว โปรตีน และวิตามินจากผักผลไม้ การออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หนึ่งวันก่อนออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน กินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนไขมันต่ำ เพื่อให้ร่างกายสะสมไกลโคเจน ก่อนเริ่มออกกำลังกายประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ควรกินมื้อเล็กๆ ที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวสูง ไขมันต่ำ กากใยน้อย เช่น ขนมปังอบกรอบ เจลลี่ เป็นต้น เพื่อป้องกันการจุกเสียดจากอาหารที่กำลังย่อย ระหว่างออกกำลังกายควรจิบน้ำต่อเนื่อง โดยเลือกเป็นน้ำเย็น หรือน้ำผสมน้ำหวาน เพื่อชดเชยพลังงานที่สูญเสีย และช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย หลังออกกำลังกายกินตามปกติ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ภายในระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง ควรเน้นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว การออกกำลังกายแบบยืดเหยียด ก่อนออกกำลังกายแบบยืดเหยียด กินมื้อปกติก่อนออกกำลังกาย สองถึงสาม ชั่วโมง เน้นอาหารที่เป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และดื่มน้ำให้เพียงพอ ถ้ามีเวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ควรกินมื้อเล็กที่ย่อยง่าย กากใยน้อย อย่างเช่น ไข่ต้ม กล้วยหอม เพื่อป้องกันการจุกเสียด ระหว่างออกกำลังกายควรจิบน้ำต่อเนื่องโดยเลือกเป็นน้ำเย็นเพื่อช่วยลดอุณหภูมิของร่างกาย หลังออกกำลังกายกินตามปกติภายในระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง ควรเน้นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว หลังการออกกำลังกายทุกประเภท ดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนโภชนาการให้เหมาะกับรูปแบบของการออกกำลังกาย นอกจากจะช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นแล้ว ยังจะช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังการออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย